นายอนุสรณ์ ศรีนาราง สหกรณ์จังหวัดนครนายก เป็นประธานการประชุมผู้บริหารโรงเรียน และครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงแผนการส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ให้แก่ผู้บริหารโรงเรียน และครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้รับทราบ และถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน รวมทั้งเพื่อแนะนำการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องการสหกรณ์แก่ผู้บริหารโรงเรียน และครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เพื่อถ่ายทอดให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้เรื่องอุดมการณ์หลักการ และวิธีการสหกรณ์ มีผู้บริหารโรงเรียน และครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ภายใต้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีจำนวน 20 โรงเรียน เจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก และผู้สังเกตการณ์เข้าร่วมประชุมจำนวน 46 ราย ดำเนินโครงการโดยกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติแล้วก็ มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาทำงานที่ นครนายกแล้วก็ อยากจะบอกท่านนะครับว่าผมพร้อมนะครับที่จะให้ความร่วมมือ นะครับให้ความร่วมมือแล้วก็พร้อมที่จะ หาหนทางต่างๆนะครับที่จะเข้ามาพัฒนา กิจการ สหกรณ์ในโรงเรียนของท่าน เมื่อมาคุยกันว่าในปี 64 นี้เรามีแผนงานอะไรกันบ้างที่จะทำในกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ ในการหนึ่งก็จะอยากจะให้ทางอาจารย์นะครับได้มาพูดคุยกันในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของกิจกรรมของนักเรียนในโรงเรียนของท่านนะครับว่าอาจจะมีกิจกรรมของสหกรณ์นะครับให้ความรู้กับเด็กนักเรียนปลูกฝังเรื่องการสหกรณ์ในโรงเรียนของท่าน นะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับเรื่องสหกรณ์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็น นะครับซึ่งอยากให้เด็กๆลูกหลานของเราหรือนักเรียนของท่าน นะครับได้มีความรู้นะครับได้เข้าใจในเรื่องของหลักวิธีการดำเนินการของสหกรณ์ว่าเจตนาแล้ว นะครับตั้งกันขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ
กลุ่มเป้าหมายก็จะมีอยู่ 40 คนนะครับ 20 โรงเรียน โรงเรียนละ 2 คนครับ เป็นผู้บริหารกับครูสหกรณ์นะครับ อันนี้เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องเพื่อทราบ เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่พิจารณานะครับ แนะนำครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ให้ใช้กิจกรรมสหกรณ์เป็นแกนกลางนะครับ เป็นแกนกลางในการเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะครับนะเช่นเรามีด้านการประมง การปศุสัตว์การเกษตร นะฮะ แล้วก็หรือด้านโภชนาการต่างๆมันก็มาผ่านด้านกระบวนการกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนนะครับ